สวัสดีค่ะ JK โน ขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดพื้นที่เยอะๆเลยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวทรงโมเดิร์นค่ะ เนื้อที่ขนาด สามงาน สี่สิบ ตารางวา เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ อยู่ที่ตำบลป่าสะแก อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางค่ะทุกท่าน หน้ากว้าง สามสิบ เมตร ความลึก สี่สิบสาม เมตร ตัวบ้านหันหน้าทางด้านทิศใต้ค่ะ ส่วนเพื่อนบ้านส่วนใหญ่แล้วเป็นข้าราชการเกือบหมดเลยนะคะ มีความปลอดภัยค่ะทุกท่าน อยู่กันอย่างสงบนะคะ และสภาพแวดล้อมดีเลยค่ะ พร้อมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว ภายในสามารถกั้นเพิ่มได้นะคะ มีบ้านเลขที่ มีน้ำ มีไฟครบเลยค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนวัดป่าสะแก เจ็ดร้อย เมตร อยู่ใกล้วัดป่าสะแก หกร้อย เมตร ใกล้ถนน สามสี่ศูนย์ สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ราคาถูกมากๆ และยังได้พื้นที่เยอะอีกด้วยนะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาท สนใจนัดชมแปลงจริง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แนะนำให้ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ ส่วนวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ